เคสเนี้ยผมก็บอกพี่แมวไปเลยบอกว่าให้กินน้อยๆกินให้ช่วยก็พอเขาฟื้นขึ้นก็ให้คงระดับนี้ก่อนยังไม่ต้องเพิ่มแล้วเดี๋ยวรอสักระยะหนึ่งค่าไตเขาดีขึ้นอย่างพี่ พี่ว่าไต
น่าจะดีขึ้นเอาให้ของฉันสงสาร
อ่าเพราะตอนแรกบอกค่าไตสวิงหน่อยนึงแต่บอกไม่เป็นไรร่างกายมนุษย์มัน dynamic อ่ะถูกไหมมันไม่ใช่หุ่นยนต์ที่มันเป๊ะบางทีขึ้นบ้างบางทีลงบ้างแต่องค์รวมที่เราอยากดูคือ สิ่งที่เขาเป็นฉะนั้นเวลาเราจัดผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเนี่ยอยากให้เราเน้นตรงนี้ว่าดูอาการเป็นหลัก คือ ผมเป็นหมอผมจะถูกสอนเสมอว่า เรารักษาคนไข้เราไม่ได้รักษาผลแลบ สมมติน้ำตาลคนไข้สองสามร้อยแต่คนไข้สบายดีผมยอมรับ แต่ถ้าน้ำตาลคนไข้เหลือร้อยหนึ่งคนไข้บอกจะตายอยู่ผมรับไม่ได้ เพราะเราต้องรักษาอาการเขาถูกไหมครับนั่นคือสำคัญอย่างเงี้ยงั้น อาจจะเป็นหมอผ่าตัดด้วยเราจะถูกสอนตลอดเวลาว่าเอ่อ operation is success but the patient is dead ไม่ใช่คำตอบของเราถูกไหมครับคือการผ่าตัดสำเร็จแต่คนไข้ตาย คือหมอบางคนมุ่งจะผ่าตัดให้เสร็จโดยไม่สนใจว่าคนไข้มันจะไม่ไหวอยู่แล้วอย่างเงี้ยถูกไหมครับฉะนั้นเราจะต้องมุ่งให้ชัดว่าเรากำลังรักษาคนไข้ งั้นอาการนั้นคำถามสมมติว่าคนไข้มาปรึกษาผมเนี่ย เวลาถามอะไรเสร็จปุ๊บผมจะถามคำถามหนึ่งเสมอว่า อาการอะไรเป็นอาการที่เขารู้สึกทรมาน หรืออาการอะไรเป็นอาการที่ตอนนี้เขารู้สึกไม่ชอบ ผมจะแก้อาการนั้นก่อน ส่วนโรคค่อยแก้ทีหลัง แก้อาการก่อนเช่นบางคนเป็นเบาหวานเป็นความดันเป็นแต่อาการเขาตอนนี้ที่สำคัญคือเขากำลังปวดข้อ นึกออกไหมครับทรมานที่ปวดข้อแก้เรื่องปวดข้อให้เขาก่อนยังไม่ต้องไปลดน้ำตาลอะไรเขาเยอะแยะเอาให้ปวดข้อเขาหายก่อนแต่บางคนไม่สนใจอาการที่เขาเป็นไปสนใจแต่โรคอย่างเงี้ยกลายว่าเขากินไม่ก็ก็ไม่ดีขึ้นบอกน้ำตาลก็ดีขึ้นก็มันไม่ดีก็เขาปวดยังปวดอยู่อย่างเงี้ยถูกไหมเราไปแก้อาการแต่ตรง กับสิ่งที่เขาเป็นนะครับ งั้นสไลด์ชุดนี้นี่ก็จะเป็นสไลด์ทั้งชุดเขาจะบวกตัวผลิตภัณฑ์ พอเลน่าให้อีกหนึ่งชุดเพื่อทำให้เราบรรยายสั้นๆว่ามันมีนะตัวเครื่องสำอางที่ทำมาจากตัวโพลิตินด้วยฉะนั้นสามารถมาใช้ร่วมได้นะครับเป็นตัวที่ช่วยลดริ้วรอยเพราะว่ามันทำมาจากตัวละอองเกสรดอกไม้เหมือนกับเป็นสเต็มเซลล์ของพืชมันเลยไปช่วยบำรุงผิวหน้าเรากระตุ้นสเต็มเซลล์ที่หน้าเราได้เร็วขึ้นทำให้เกิดการผลัดเซลล์เกิดการย้อนวัยที่หน้าเราได้เร็วขึ้นยิ่งถ้ากินด้วยและทาด้วยจะยิ่งได้ผลดีมากงั้นถ้าใครจะซื้อตัวผลิตภัณฑ์ตัวหน้าอย่างเด็กพยายามเชียร์ให้กินสีน้ำตาลอะไรสักตัวนึงบอกเขาเลยว่ามันจะวิ่งไปเจอกัน เป็นตัวที่มันจะ ดีจากข้างในออกมาสู่ข้างนอกได้อย่างรวดเร็ว นะครับหรือถ้าคนที่กินตัวอาหารเสริมก็แอบเชียร์เครื่องสำอางสักตัวหนึ่งว่าพี่ลองเอาเครื่องสำอางสักตัวหนึ่งไหมเอาตัวถูกๆก็ได้ตัวไหนก็ได้เพื่ออะไรเพื่อเอาตัวนี้ไปเป็นตัวชี้เป้า อ่าเช่นมีปัญหาอยากลดน้ำหนักอยากลดพุงเอาคอเลน่าทาพุงนิดนึงแล้วก็กินสแลกไปด้วยพุงจะยุบเร็วอย่างเงี้ย เป็นไทรอยด์เอาคอเลน่าทาที่ไทรอยด์แล้วกินนะครับไปด้วยก็จะช่วยเรื่องคอเลน่า
คุณคุณ คุณหมอคะแล้วแล้ว
โอเคครับใครมีคำถามอะไร
คุณหมอคะแล้วเป็นโรคไตที่ระยะสามขึ้นนะคะควรจะทานตัวไหนดีคะ
คือถ้าไตเนี่ยคือ
อายุเจ็ดสิบกว่าแล้ว
ถึงบอกว่าเวลาเราทำเนี่ยให้ยึดหลักห้าข้อที่ผมเคยบอกหนึ่งโรคสองอวัยวะสามอาการของเขาสี่โรคที่เป็นร่วมห้าสิ่งที่เขาอยากได้ ฉะนั้นข้อหนึ่งเนี่ยดูโรคก่อนเคสนี้เป็นโรคโรคไตถูกไหมครับ
ใช่
โรคไตตรงกับอวัยวะคือข้อสองคืออวัยวะไต ถ้าตรงกับอวัยวะไต ให้นึกถึง สินค้าที่ใช้กับไตก็คือโพลีเทน สมองหัวใจตับไตให้นึกถึงโพลีเทนงั้นโพลีเทนจะเป็นตัวหนึ่งที่ผมจะใช้เลยกับโรคไตสองโรคไตจะเกี่ยวกับเรื่องเส้นเลือดเยอะโพลีเทนช่วยเรื่องเส้นเลือดอยู่แล้วถ้ากินได้ผมจะก็จะเสริมตัวสีชมพู แต่ชมพูจะให้หรือไม่ให้ยังไม่สำคัญ ส่วนใหญ่อาการของไตคือเป็นอาการของโรคเสื่อมถูกไหมครับงั้นตัวที่ควรให้ก็คือน้ำตาลกับเหลือง
น้ำตาลกับเหลือง
ใช่งั้นสองตัวนี้จะเป็นตัวหลักๆแล้วที่หนึ่งน้ำตาลหรือเหลืองหนึ่งตัวสองโพลีเทนหนึ่งตัวแต่นี้ถ้ามีเงินอีกกินได้อีกผมใช้โพลีแคนทำไมเพราะว่าคนที่เป็นโรคไตทั้งหมดภูมิต้านทานจะแย่ มักจะมีอาการป่วยง่ายติดเชื้อง่ายงั้นเสริมโพลีแคนไปเพื่อเสริมภูมิต้านทานให้เขา
เท่ากับน้ำตาลกับคอลลิแคน
อย่างนี้ ใช่ เนี่ยก็เสริมให้เขา
แล้วก็คนไข้ที่เป็นเบาหวานแต่อ่าแล้วก็ความดันไขมันในเลือดสูงแล้วก็มีตับอักเสบนิดหน่อยอย่างนี้
อ่าถ้าอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่ากินตัวเดียวก็คือโพลีแคน
คอลลิแคน
ถูกไหมครับถ้ากินได้สองตัวก็ผมจะเสริมตัว น้ำตาลกับโพลีแคนถ้าน้ำตาลสูงเยอะๆผมก็จะเสริมสแลกเข้าให้เขาอย่างนี้ครับ โพลีแคนอาจจะไม่ต้องให้ก็ได้ให้ตัวสีน้ำตาลบวกกับสแลกเหมือนที่บอกงั้นอยู่ที่เราปรับเปลี่ยนได้หมดอยู่กับเงินในกระเป๋าเขาด้วยอยู่กับเอ่อบางอย่างเขาด้วยเช่นดูอ้วนด้วยอะไรด้วยเนี่ยผมอาจจะเชียร์ไปที่สแลกเลยเพื่อทำให้หนึ่งช่วยลดน้ำหนักให้เขาในตัวด้วยช่วยลดไขมันเขาไปในตัวด้วยอย่างเงี้ยครับแต่ว่า
ลดน้ำตาลได้ด้วยเหรอคะ
อ่าแล้วก็น้ำตาลด้วยแต่ว่าถ้าดูแล้วไม่ค่อยแข็งแรงมีปัญหาเรื่องเหมือนกันติดเชื้อมีปัญหาเรื่องภูมิแพ้อะไรด้วยผมอาจจะสวิตช์มาเป็นโพลีแคนแทนหรือถ้าบอกกินได้ทั้งสามตัวเลยกินสามตัวเลย
เขารู้สึกมีอาการอ่อนเพลียด้วย
อ่าถ้าอ่อนเพลียเนี่ยบางทีผมว่าอาจจะเปลี่ยนเลย อาจจะใช้ตัวสีน้ำตาลถูกไหมฮะบวกกับโพลีแคนแล้วมาให้โพลีแทค แต่ถ้าเงินน้อยบอกว่าไม่มีตังค์ผมอาจจะเอาสีน้ำตาลออก เอาโพลีแท็บกับโพลีแคร์อย่างเงี้ยหรือเอาโพลีแท็บกับสแลกอย่างเงี้ยคือผมบอกผมจะดูอาการของคนไข้ก่อนเราจัดไว้ในใจคร่าวๆแต่ดูอาการของเขาก่อนว่าเขาเป็นอะไรแล้วเราเอาตัวที่ไปแก้อาการที่ตรงกับเขาที่สุดให้อย่างเงี้ยมันจะทำให้คนไข้เขารู้สึกว่าเฮ้ยใช่กินไปสองสามวันประทับใจว่ามันได้ผลอย่างเงี้ย ครับ
ค่ะอาจารย์